เป็นสั้นอาซัมเซายกเข้าไปในเขตโทษ ดึงจังหวะแล้วให้มามีพื้นที่ได้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ โอ้โห
ไม่ต้องจับเลยครับการกีดพึ่ง แล้วก็เป็นประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับ อดีตเด็ก
ชับปุยสไลด์ดักไว้ได้สวยครับ ชวสิทธิ์ ออกขวามาที่พดุงศักดิ์ครับพดุงศักดิ์ สายแล้วเหมือนจะกึ่งยิงกึ่งพาไว้เรียบร้อยเลยครับผ่านเข้าไปครับ
โอ้โหเอาจนได้ครับประตูตีเสมอของ
ที่ เจจินครับ อาซัมเซาโอ้โหแล้วพลิกไปดื้อเลยครับดูครับ อาซัมเซาอาซัมเซาปาดเข้ามาแล้วเลยครับตัดเสาสองตามครับโอ้โหแล้วเป็นคิมครับ ยิงขึ้นนำให้มา
ของคิมจูชานในฤดูกาลนี้ครับ ดาวเตะชาวเกาหลีใต้ครับ
ให้มาอาซัมเซาคืนกลับมาเอาอะไรครับแล้วออกขวามาลูกนี้คิมคิมโยกซ้ายซ้ายแล้วยิงโอ้โห ทีเด็ดเลยครับ
จังหวะนี้ครับซ้ายข้างถนัดเลยครับ มาแล้วมีโอกาสลุ้นแฮตทริกแล้วด้วยโอ้โหจังหวะสวนมาแล้ว
เอาละครับแล้ว ปาดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหอ้าวถือว่าได้ประตูรอง
ไล่มาครับสองประตูต่อสามครับของบางกอกเอฟซีครับตัวสำรอง
ไม่ถึงกับเปรี้ยงปร้างเท่าไหร่นักนะครับ เปิดกลับมาตรงนี้แล้วจับเน่งๆยิงหายสิครับลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้เคนโตนี้ม้วนไปม้วนมาครึ่งหลังนี่ ไม่ได้คลายพิษสงเลยครับมารันยาว ให้ตัวอ้อม เปิดแล้วครับ โด่งโด่งขึ้นมาโมงตั้งเอาไว้แล้ว ลัวร่วงลงไปครับยิงซ้ายโอ้โห มาแล้วครับ โอ้ถ้าดีใจเดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับแต่ว่ายิงเข้าอย่างงามเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำได้แล้วครับโอ้โหเต็มข้อดีเหลือเกินนะครับยศวัฒน์
ไปเวลลิงตัน เวลลิงตันหลบหนึ่งจะหลบสองไม่พ้นครับ แต่ว่าแพรก็เอาบอลกลับมาได้ไวครับ ต่อมาทางขวา โอ้ยทักทายแล้วเรียบร้อยครับโอ้
โอ้โห นาทีแรกเท่านั้นนะครับไม่ถึงนาทีดีด้วยครับโอ้โหลูกยิงไกลลูกนี้บอล
แต่ว่าลิมใจยุคขยันครับไปแยกมา ให้ไปซ้ายสุดลูกนี้หนีอยู่แล้วฝากเข้ากลางอัธพงษ์ลงลงเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โห
หนึ่งครับเอามาจนได้ โอ้เราต้องชมความขยันของลิมใจยุกนะครับแกวิ่งไปทั่วเลยครับแล้วก็มีส่วน เดชาเปิดโด่งเข้ามา ชกทิ้งมาได้ครับแล้วอ้าวโดนหรือเปล่าพรปรีชา
เอ้า
เปิดสินให้ครับ
จุดโทษครับโอ้โห แล้ว
บรูโน่ วิ่งเข้ามาแล้วยิงลูกนี้อุ้ยเกือบถึงครับทศพร แม่จังหวะพุ่งบอลเฉียวมือเข้าไปนิดเดียวเวลลิงตัน speed ตามมาเก็บบอลได้เวลลิงตันเวลลิงตันเวลลิงตันเปิดไปเสาไกลแรงไปครับโอ้ย
โอ้โห
แม่ลูกนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นเดชาเปิดเวลลิงตันชาร์จเนี่ยได้เสียวเลยครับ บอลยังได้บุกอยู่ ยัดเข้ามาแล้วจ่อๆเรียบร้อยอยู่ดีครับสามประตูต่อหนึ่งครับมาติอุสซูซ่า
เอาจนได้
ได้บอลครับนัดดนัยออกบอลไปแล้วโดนจิ้มพุทธศิลป์ให้เป็นจังหวะได้เปรียบ เอมานูเอลจูเนียร์ เปิดโด่งมาลูกนี้ดูดบอลลงสวยก้องนาทีชัยแล้วซัดลูกนี้โอ้โหสุดๆครับประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์ของชัยนาทฮอนบิลจากก้องนาทีชัยบุญมาครับ
โหเกี่ยวด้วยขวาซัดด้วยซ้ายอย่างงามเลยครับก้องนทีชัย
ลุ้นจากลูกเซตพีช ณัฐพล เปิดไปเสาสองมงตั้งเข้ามายังชกออกมาได้ครับเสาสองปล่อยตัวหลังยิงโอ้โหนี่ก็สวยเหมือนกันครับ หมายเลขแปดนะครับตัวสำรองครับคิวาระมิยาสกิครับยิงไกลให้อยุธยาตีเสมอชัยนาทฮอน
อภิโชค อภิโชคบอลติดน้ำครับไปยากครับทีนี้ต้องระวังครับแล้วพุทธศิลป์ สมคิดนะครับเป่าจบเกมการแข่งขันครึ่งแรกครับ
ครึ่งแรกก็เสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับท่ามกลางสายฝนที่ลงมาหนักทีเดียวนะครับ รูปเกมดูดีกว่าครับสำหรับเจ้าบ้านโปลิศเทโรแต่ว่ายังไม่มีประตูขึ้นนำนะครับ
ปัทยาทุ่มมาอืมทุ่มเลยเพื่อนไปครับแต่ว่ามงหนุนกลับไปใหม่ได้ครับเดี๋ยวพักออกมาในกรอบเขตโทษมาถึงก่อนแล้วเดี๋ยวงัดออกมาแล้วบอลเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห บอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับโอ้แต่ว่าผ่านนักเตะเทโรมา สามถึงสี่ คนครับโอ้โหได้เยเฮเลยครับ
เป็นใจกับตัวเองเท่าไหร่ต้องพยายามสงบสติหน่อยครับ
บอลโดดมาได้มงแล้วลูกนี้โอ้โหเป็นประตูครับตามตีเสมอทันควันเหมือนกันนะครับโอ้เป็นทางด้านของคูดัปโปครับโอ้บอลเหมือนจะไม่มีอะไรจะรับได้ เปิดคอร์สมาลูกนี้โอ้โหเลยมาแล้วพุทธศิลป์ เป่าฟาวแล้วให้จุดโทษครับกับเทโรครับเอสดีเรียกจุดโทษได้ครับ โอ้โห วันใหม่ไปทำฟาวครับอืมให้สัญญาณครับ เอสดีวิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไปคนละทางแล้วของ เอสซาดีครับ
เรียบร้อยเลยครับ ได้ลูกจุดโทษนะครับเจ้าตัวเป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีม
ให้มาที่ศาสนพงศ์ จิมมาอาแล้วครับ แก๊ส ให้สวยครับอาแล้วครับหลุดเข้าไปในเขตโทษแล้วจังหวะนี้ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหพลังการขึ้นนำหนึ่งศูนย์พงษ์พัฒน์สายมีครับ ริชาร์ดแก๊ส เหลียงจี้มาตัดเข้าในแล้วครับริชาร์ดแก๊สแตะไม่ผ่านคาสกีเอ้าแล้วหลุดมาอาแล้วครับพงษ์พัฒน์ได้โอกาสยกลูกนี้เรียบร้อย สองศูนย์ โอ้โหดูครับ เซ็กซิตครับให้มา ออกขวามาครับรัฐกรรัฐกรให้ ตัดหลังมาลูกนี้แล้วอดิศักดิ์ดึงจังหวะซ้ายยิงเรียบร้อยครับอาแล้วครับไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสองครับนี่ครับ มีโอกาสแล้ว บอลตรงกลางครับให้มาที่จักรพันธ์จักรพันธ์รับและพลิกลูกนี้สวยครับลองเจลไม่ล้ำหน้าด้วยครับเปิดหักข้อมาเน้นๆเลยครับมาแล้วครับสองสองครับตีเสมอได้สำเร็จ เอาแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเนี่ยครับดูครับสามสองครับเกษตรศาสตร์ โอ้โหดูครับ โอ้อดิศักดิ์ไกรสอนที่ครึ่งหลังต้องบอกว่าแทบจะ ไม่เห็นเขาสักเท่า
ก็ยังมีความโชคดีตรงที่เชียงใหม่ เอฟ ซี เนี่ยขับไลเซนซิ่งไม่ผ่านนะครับ
ใช่ครับ
ก็ทำให้พวกเขาเนี่ย ได้สิทธิ์เล่นต่อแล้วโหปีนี้ถือว่า
เสริมทัพเลยครับ
ทำทีมได้น่าน่าสนใจทีเดียวเอาจังหวะนี้เอ้า
เอ้าโอ้โห ดูครับ
เกมนี้ต้องต้องระวังให้ดีเนี่ยครับเมาอีกแล้วครับ โอ้โห อ้าวดูว่าใครจับจังหวะของสนามได้ก่อนก็มีโอกาสแล้วครับ เลื้อยออกมาตรงนี้เข้าซ้ายขอลองปั่นตรงนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่ง
เกมที่แล้วนี่ ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นคนแรกครับณัฐภูมิเกมนี้ก็ยังเงียบๆเหมือนกันนะครับอ้าวไม่ดีแล้วครับ
เข้าขวามานะครับมารยอนปั่นโค้งโอ้โห ขวามาไหมขวาไม่มาเตะทีนึงยังไม่หยุดครับ ทะลุที่เดิมครับมารยอนดึงมาตรงนี้ซ้ายตวัดยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับบอลตายกลางสนามแล้วก็โดนออกมาลงโทษสามลูกเลยครับ
โอ้เสียบอลในจังหวะที่จะบิวอัพ
ปนวัฒน์ ล้ำหน้านะครับให้ไม่ได้ให้เหลี่ยมสองตรงนี้มาถึงแล้วบอล เหมือนให้ให้ครับโอ้โหแต่เดี๋ยวต้องดู ยิงลูกนี้เรียบร้อยไปกันคนละทางนะครับสุพรรณบุรีตีไข่แตกแล้วครับในช่วงเกมที่เหลืออีกสิบนาทีสุดท้ายครับ
ขวาหรือซ้ายเป็นอโนปั่นเลยครับลูกนี้แล้วเป็นประตูครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห นาทีที่ ยี่สิบเก้า ครับเป็นทีมเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับได้ก่อนเกียรติครับเปิดยาวมาแล้วแม่นด้วยไดโลพักออกมาได้ไหมครับสุภพงศ์ดึงจังหวะมาแล้วไม่ยิงแล้วเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับดานิโลโลเปสครับทำประตูตีเสมอจนได้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม True Vision Now นะครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับชมการถ่ายทอดสดวงเมืองไทยลีกนะครับหรือ Thai League สองเกมคู่ระหว่างชลบุรี เอฟ ซี เปิดเบิ้ลออกขวามาเอามาดู เอามาดู ของมาเข้าขวาขวาแล้วเปิดมาลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับไดเล โอ้โหอย่างโอ้มาแล้วครับชลบุรีมาเป็นแผงชานรงค์ชานรงค์กระชากมาชานรงค์ยังไปต่อชานรงค์แต่งแล้วเปิดมาอามาดู สองศูนย์ครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ด โอ้โหมาเป็นแผงเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ บอลขึ้นทางซ้ายอภิสิทธิ์เปิดลูกนี้เข้ามาแล้วก็โอ้โหจูดิวมงไม่ดีจังหวะนี้พยายามเล่นเองแล้วซัดโอ้โหเรียบร้อยเลยครับจูดิวานทำประตูตีตื้นครับนาทีที่แปดสิบสามเอาแล้วครับตอนนี้ไอ้ที่ว่าแน่ไม่แน่แล้วครับชลบุรี กัสิดิต เสียบอลโอ้โหลูกนี้เล่นอันตรายครับกัสิดิตเสียฟาวครับ แล้วก็โดนใบเหลืองด้วยครับเปิดปุ่มแบบนี้
อืม ลูกนี้ไม่น่าเล่นนะครับ เนี่ยจูดีวานครับพยายามโอ้ยโอ้ยอืมต้องระวังนะครับ
โอ้โห โอ้โห
<laughs> กำลังเดือดเลย แต่ลูกนี้ไม่น่าเล่นจริงครับเปิดปุ่ม
โอ้ใช่ใช่ใช่
เล่นน่ากลัว
ควักใบแดงเลยครับโอ้โหกสิดิตครับ ยกเลิกยังไงครับแกให้เหลืองอีกทีหนึ่งแล้วก็แดง น่าจะเป็นแดงแหละครับ
อืม
อาจจะยกเลิกใบเหลืองหรือเปล่าโอ้โห
คือมีสองแบบก็คือให้ ให้แดงโดยตรงไปเลย หรือจะมาให้ใบเหลืองต่อเนื่องจากที่เขาไปมือปัดใส่จูดิวาน